เอาคุณยายมาแล้วพี่น้อง
นี่ล่ะค่ะ มาแล้ว
โอ้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยอย่าเอาแต่
อย่าเอาลูก
เฮ้ย
อืม
เดี๋ยวไปเอามาแล้วยายสิ่ง
ขับรถมาเองได้นั่น
โอ้ยขับรถรถรถนำเอาเลยเป็นบ่
แน่นอนยาย
อ่าคุณยายมาจากกาฬสินธุ์ซิ่งมาเลยนะคะ
มาเลยค่ะคุณแม่
อ่าเหยียบข่อยนี้แล้วยาย
ค่ะ
เสียงรถนะ
โพดโพดโพด
รถอีห้างนี่ซิ่งเถอะเด้อ
มากับเขา
นี่นะครับผม คุณแม่สายซิ่ง
ตุนไม่เอาลูก
แม่สายสิ่งเขียนให้
มาอีกแล้วนะครับจากกาฬสินธุ์นะครับ ผม
มื่อ
อืม
นี่นะครับผม
นั้นเบิกทรัพย์โยนให้เนาะค่ะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
ฉายนี่นะครับ
เอา
ผมตั้งฉายาให้คุณแม่สายซิ่งนะครับ
เอาใส่แล้วแน่น
ผม
น้ำไป
หนึ่งเก้าแตกมารอบสองนะครับ
เออเอา
ผม นี่นะครับเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราก็ไปสัมภาษณ์คุณแม่กันนะครับ
แม่คุณแม่มาแต่กาฬสินธุ์
ผม
เออ
จ้า
เพิ่นถือเลย
จ้า
เอาไปยกซอยแล้ว
เดี๋ยวตั้งกล้องกับแม่ใจเย็นๆแม่
แสนแตกอีกเนาะแม่น้องวัดนี่
แต่แตก
แม่ดีใจน้ำให้
เอาจัดผลไม้ซอยเพิ่นก่อนพี่น้อง คุณยายกลับมารอบสองดีใจจังเลย ได้เจอคุณยาย
ครับ
กำลังเว้าเพื่อนว่ายายไปจังใดเนาะ
เหมือนกับนัดกันเลย นี่พี่ก็มาเจอกัน
เอาผ้ามาให้
โอ้ครับผม
หาหนาวมาหนาวก็แล้วไป
ปาด
นี่นะครับผมคุณแม่นะครับ
พูนน่ะ
แม่มาแล้วนะ
คุณแม่สายซิ่งผมนะครับ
ให้ผ้าห่มพร้อม
ผม
จ้า
มาจากกาฬสินธุ์นี่นะครับ คุณแม่ขับรถมาเองเลยนะครับ ผมนี่
อัน เจ้าคือเก่งแท้แม่เจ้าขับรถ
ดูนะครับผมมาจากกาฬสินธุ์มาอุดรนะครับ
อัน
ผม FC
มาจากวัด
นี่เนี่ยมา
มาจากวัดชวนกันบึงเลย
มาด้วยความศรัทธา นี่นะครับมา
มาเลยนะฮะ
บึงเลย
ด้วยความศรัทธานะครับ ผมศรัทธาองค์ปู่องค์ย่านะครับ
ครับผม
ผมขอแล้วได้โชคได้ลาภเดี๋ยวเราก็ไปตามถามคุณแม่ให้อีกครั้งหนึงนะครับ
เบิ่งมาเลยติยาย
ผม
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเมาละมาโลดแม่น้องผู้ใดสิไป ว่าสิได้มันคือไปสวยแท้
ไปสวยแท้
ว่าซั่นอ้าว
ว่าซั่น
หนูว่ายายไปไสเนาะไปไสเนาะคือเงียบแท้สันดอก
สวยแท้
คือจังไห้สิบเก้าตัวเดียวหนึงมื้อนั้น
โพดเนาะ
ยังว่าโอ้ยดีใจเนาะแม่เนาะ
โอ้ ยแม่เบิกทรัพย์กับโพดโพยเนาะ
สวัสดีค่ะ
กะทิไม่คักให้แน่ให้เนาะ
ครับผม
ก็ผมวันนั้นแม่นั่งอยู่ตรงนี้
ให้คักให้แน่
ผมก็ยังส่งให้ผมว่านี่แหละไปซื้อแต่แม่
เนาะ
ตรงนี้นะ
เดี๋ยวอัน
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ยอดสุดยอด
เอาเก้าอี้มานี่เอานี่มานั่งกันตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวรออันผ้าเขาวก่อนจัด
เบอร์ทราบว่า
ผลไม้ก่อน
ตากล้องมานี่
ลาแล้ว
เออจัดเนาะจัด
จัดก่อนวัดอยู่ใส่
เอาล่ะ
วัน
ก่อน
วันคำชะโนดแล้วไปคำชะโนดเดี๋ยววันนั้นน่ะ
อ่า
ไปเอาตัวใด
อันหนึ่งเก้าไปเมา
โอ้ ย
เมาเป็นแผงมาเลย
โอ้ไปเหมาเลยเหรอ
ตี
บ้านที่นี่มีอันผู้หญิงอ้วนๆคนหนึ่งเด็กน้อยเนาะช่วยหนูหน่อย
ครับ
ช่วยหนูหน่อยว่าซั่น
เออ
อืม
เลขเก้าหนึ่งมา
อืม
ได้หลายบ่ละยายใบเดียว
เก้าหนึ่งบ่มักว่าซั่น ใบเดียวแค่แหละใบ
เอาใต้ดินแม่นบ่
ได้ ได้ไป
เอแล่เลยติ
เอาปู
ถูกครับสาธุครับ มากันไม่ขาดสายเลยนะฮะ
แสน มากถึงหลา
อืม
เอาหัวตี
ถูกยกทีมค่ะ
ถูกทั้งบ้านเลยนะครับ
คุณแม่สายกาฬสินธุ์ไปเหมาเอเล่อยู่
อืม
แต่ว่าเหมาแต่หนึ่งเก่าหลายๆ
โอน
<laughs>
หลายๆนะงวดนี้
เก้าหนึ่งเอเล่เลยติแม่
ปูสิมาเนี่ยขอปูหลายๆให้ได้ถูกเบิดหนี้เบิดสินเด้อปู
บ่เอาว่าสั่นเก้าหนึ่ง
ให้เบิดหนี้เบิดสิน
เด้อ
แต่
ส
ลูกเต้า
ว่าก็ได้อยู่
าธุสาธุครับ
ลูกหลานมี
ให้มีอย่างมีให้มีทรัพย์สินให้มีทรัพย์สิน
มีมีสินหลายเด้อให้เบิดนี่มีทรัพย์สิ
มีทรัพย์สินหลายๆ
นร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรง
นี่นะครับผม
อย่าไปว่าให้มีหนีมีสินได้
เด้อ
เออบ่ให้มีเด้อให้มี
อันเพราะว่าอันให้มีทรัพย์มีสินแม่บัดนี้
หมด ให้มีทรัพย์มี
เออให้มี
จ้า
สินซั่นดอกเออ
ทรัพย์มีสิน
ให้หมดหนี้หมดสินนะครับแม่
โอ้ยดีใจกับคุณยายนะคะมา
ตามนัดตามสัญญาเลยเด้อ
รอบก่อนรอบนี้ได้กลับ
นี่นะครับผม
จะได้กับมา
มาอีกนะคะ
มารอบ
ทำบุญกับ
ปูเด้อ
ก่อนนะครับผม
โอปอกับเบิกทรัพย์เด้อจะได้เห็นหน้ากันบ่อยๆเด้
เดี๋ยวหน้าก็สิได้มาอันนั้นนะ
ครับสาธุ
อพี่เป้า
อ่านะครับผมแม่กลับมาอี
ครับ
เจ๊ดำเด้อ
กรอบนะครับผม
จ้า
เจ๊ดำ
ให้ถือหลายๆเด้
สาธุแม่สาธุ
อ่ายกก้อนหมู
อปู
เออ
งามงามดอก
ยกขึ้นว่างอันเทิงน่ะดอกแม่เออโยโยออกหาหมองว่าง
ร่ำรวยเด้ อ
เออ
นี่นะครับผม
เอาติดฐานเอาอัน
สาธุครับ
จุด
สาธุครับผม
มาตามสัจจวาจาแล้ว
แบบนี้
เฮาจุดธูปบ่ไปจุดธูปบ่เบิด
โอ้ปอ ยับยับออกไปเจ้านั่งนี่เด้อ
เบิกได้จุดธูปอยู่บ่
อ่าได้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 
เบิกทรัพย์
จ้า
ได้จุดธูปบ่ บ่จุดก็ได้เด้อ
จะนั่งจุดจุด
เออจุดก็ได้
เดี๋ยว
ไปฟังกันด้วยแม่ว่าเขาบ่ได้
หาทางเขากัน
อืม
โพดเนาะอยู่ไกลประเดก็เป็นพี่เป็นน้องกันตัวนี้เนาะ
หา
จ้า
ครับผม
อันมันล่ม
เอาเป็นยังไงเธอเป็นแต่พ่อไปหมองเขา
ไป
หาหมองเขาก็ได้
นี่นี่นี่
อันมีไฟแค่ตัวมันล่มได้แมว
เป็นว่ามันลงเป็น
อันเลี้ยวไป YouTube เจ๊ดำเจ๊ดำอยู่ได้เจ๊ดำเจ๊ดำอยู่
เมื่อนี้มันล่มมันเลยจุดบ่ได้
เจ๊ดำกับพี่บ่าวนี่ดังๆดีอยู่ในอันนั่นเฮา
นั่นแหละ
ดังบ่แม่
โคตรอีหลีอีหลอเด้เดี๋ยวนี้
อัน
หึ
เป็นว่ามันลงผู้ใหญ่ให้เป็นโอ้ละลม
บัด มันยามเฮาเข้าตลาดแล้วเฮาลืมมัน เอามาแม่ ขันหมากขันผู้มาถวายปู่ย่าเออ
ค่ะ
นี่หยัง
ได้ได้ เสียวรุ่นเนาะ
จ้ะมือนี้ล่มจุดถูกยากจุดเทียนยาก
เอา
มันบ่พอ
สามดอกก็ได้บ่ได้หวงลมบ่ใหญ่เอาอธิษฐานเอาค่ะค่ะ
ร่มร่มอืม
สามดอกก็ได้บ่
อันอันบ่พ่อบ่ทูบนะ
มื้อนี้มาใส่
อ่ามันมีสามดอก
ครับ
มีอีกอยู่มีอีกอยู่
มื้อนี้มาใส่บอกปู่แล้วก็สิไปวังใหญ่
เอาได้เด้อ
โอ้จะไปคำชะโนดอีก
ไปกวดเอารางวัล
แม่มันมี
เดี๋ยวเอามาแม่
ที่หนึ่งก่อนเด้อ
อีกอยู่
จะไปกวาดใหม่
อันนี้เอามาแม่
เอาเอาผู้
อีกงวดนี้
ไปกวด
พ่อก่อน
จะไปกวาด
เอารางวัล
เอา
ตอนไหน
ที่หนึ่ง
พ่อก่อนเนี่ยเอามาทำไมโอ้ย
ฮะแม่
หึ
เอามานี่กัน
งวดนี้จะไปกวาดตัวไหนแม่
วันนี้ก็สิกวดกับอันโอปอกับเบิกทรัพย์นั่นล่ะ
คือเอา เอาน้ำสิมาเอาอยู่นี่ล่ะ
อ
กับปู่กับย่านี่
นี่กำลังสิมา
ืม
แหละ
เห็นยังเห็น
อันเอาอยู่นี่ล่ะเอา
คือว่าเทียน
ยังเห็น เห็นตัวที่จะกวาดหรือยังแม่
ฮะ ยัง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 บ่เห็น
เอาเอาเอาเดี๋ยว
เห็นแล้วแวบแวบๆเมื่อกี้นี่ก็สิมาเอานี่ล่ะ
อ่าจุดทูบก่อนจุดทูบก่อนเนาะ
เออเห็นแวบแวบๆเมื่อกี้นี่
มาเอาน้ำปูเฮานี่ล่ะ
เออเอา
ก็เอาน้ำปูห้องนี่แหละ
กลับด้วยนะแม่งวดนี้เด้อ
ติดบ่
ครับผม
อืมเอา
โคตรโพยเนาะ
อันเก้าหนึ่งเอเด้ลอตเตอรี่นะว่าซื้อนะ
อืมเอเล่อยู่ อืม
โอ้หลา
หนึ่งสอง
ยหลายอยู่คำชะโนด
สาม
อืม
หนึ่งเก้าบ่หลายดิ
ว่าตัวเก่าเถอะยายเอ้
ก็ไป
ครับ
ยเขาถามคอยเขาก็ว่าบ่สิบเก่าตัวเดียว
กวดเอาอยู่เขาก็หามาให้มันบอกเขาหามาให้อยู่หนึ่งเก้านะเขาหามาให้
ครับ
แต่เก้าหนึ่งไม่ได้หามาให้เลยเขาวิ่งมาก็ยังโบกมือบายบายอยู่โอ้ยเบิกทรัพย์เห็นเด้เนาะจะไปเพื่อสีกวดเอาขังดอก
เขาวิ่งมา
เออเจ้าของว่าเอาเอาแต่อัน
หนึ่งเก้าไป
เล่นใส่แต่หนึ่งเก้าบัดเขาเล่นเอามาให้นั่นเก้าหนึ่ง
เอาหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งไม่เอา
มีนางอันนึงกะอันห่วยว่าแม่นย่าผู้เหลียว อุ้ยซุยอุ้ยซุยมาถือหนึ่งเก้าเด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 มาเนาะ
อืม
ช่วยช่วยหนูหน่อยมาซอยว่าสันใบหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนาะก็จับเอาได้นั่นแหละค่าน้ำมันวันนั้นนะแสดงว่าย่าให้
อืม อืม ให้ค่าน้ำมัน
เติมน้ำมันมาสองพันก็พอดี
เกือบบ่ได้เนาะ พากันเอาแต่สิบเก้าหลายคือบ่เอาเก้าหนึ่งยามสิ้ว่าเนาะ
โอ ย ค่ะ พากันเอาโตมันตรงแน่เพนสิว่าเลยเล่นมาให้ไหมวิ่งมาให้เลยข้างหลัง อืม
ซิมซิม
แม่เสียบนี้ก็ได้ครับข้างหลังก็ได้ครับแม่
ครับแม่ก็ขอพรจากปู่นะครับผม
ขอพรจากปู่อีกรอบนะคะ
ครับ
หลังจาก
จะไปห้าวที่
พันหลาย
คำชะโนดอีกนะครับผม เอาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าแม่จะไปห้าวตัวไหนนะฮะ
อ่า
เนาะแม่เนาะงวดนี้กลับด้วยนะแม่เด้อ
วันนี้อย่าลืมกลับเด้ออีแม่
ค่ะ
ไปแก้มือไหม
แก้มือครับแม่
เอาให้เพิ่นขอ
สามตัวปังๆเด้อปู่เด้อเฮงๆรวยๆ
สามตัวปังๆนะฮะ ครับ
หลับหลายๆ มาซอยเบิกทรัพย์สร้าง วังสร้างเวียงเด้อปู่เด้อบาทที่นี่
อยากได้ หลายๆนี่ล่ะอยากมาสร้างซอยเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
เออให้ได้หลาย ๆ เนี่ยปู่กวดเอาตัวตรงเนี่ยแม่
สามตัวครับนี่แม่น้องปู
ขอทำตัวตรง
เอาสามตัว
ยายนงว่าจะมากวดเอาขักไปหนึ่งเก้าสัญญาย
นี่
นู่นฝั่งนู้นเลยแม่
แม่
ข้างหลังนะครับผม
น้อง
ส
ข้างหลัง
กลางเออเปลี่ยนหมองปัก
าธุ ลูกหลานเอ้
เตรียมมองปักคน
ยสุขภาพแข็งแรง
เก้าหนึ่งค่ะว่าเอา เขาเลยแล่นคุ้มเอาให้วะ
อืม
เขาคุ้มเอาให้จังเอาใบ
ก็หัวบ่
อืม
หนึง
พักเอาแน่เนาะอันเบิกทรัพย์ก็ได้
ก็อันอันก็มาคุ้มให้ใบเดียวนี่บาทที่นี่
เอามาทางนี้
แต่อยู่
เอา
เลยครับ
ในแผงนั้นเต็มเลย
มาวนมาทางนี้
เอามักตัวใด
นิวมานี่ก็ได้นะ
อืม
บทมานี่
มักบ่นี่
เอาเบิดละ
มาตั้งพี่
มักตัว
ตัวเล็กก็เอาอยู่ในนี้แหละ
แม่หันมาตั้ง
ทีเดียวเลย
เอาเบอร์
พี่เนี่ย
เนี่ยวงกลม
เพราะว่า
ไหนแม่
อืม
ตัวนี้ซื้อแรกจังมาหาศูนย์
โอ้ห้าศูนย์ซื้อแล้วค่อยมา
เอาได้มาจังได
ว่าได้ซื้อหลายดอก
ยายนงฝันดีไหม
เพราะว่าเลขอัน
ถามยายนงดูฝันดีไหม
ประจำตำแหน่งคือศูนย์หาหา
ครับ
หวดบางนึงคุณแม่ก็มาสู้ให้แบบนี้แหล้วเนาะ
ศูนย์ซื้อทุกงวด
มีชูให้เนาะ
สู้สิบเก้าตัวเดียวเลยงวด
จ้า
ภาษานี้
ที่แล้ว
แม่ แม่จะไปห้าวตัวไหนแม่
มื้อนี้บอก
ครับ
แม่หาวใส่ตัวไหน
ก็ ก็สิกวดเอาตัวโออันอันอันเบิกทรัพย์ว่ายังไง
ตัวสามตัว
ก็โอปอ
อ่ะตัวสามตัวบ่
ฮะ
กับ
สามตัวนั่นแหละ
พี่บ่าว
ถามไปทั้งคุณน้ำ
อยากให้อันนั่นแหละสามตัวนี่ล่ะ
เออ
แต่จะได้ทั้งเครื่องนั่นหลายจ้ะ
นั่นล่ะ
เบิกทราบกะห้าวอันหาซี่ซี่หา
แต่บ้านได้ได้จักเม็ด
บ่
กับศูนย์เจ็ดแปดละลาย
บ่เอาก็สิไปห้าวอืม
แต่ว่าก็ดึงเบิดสู้โตวแต่ว่าดึงดึงหนักนะหาซี่ก็ซี่หา
เดือ บ่ค่ะ
กับศูนย์เจ็ดแปด FC เขาฝันดี
โอ้
จ้ะ
เอาก็สิ
จ้า
ศูนย์เจ็ดแปดเนี่ยละฮะป้าไปหาศูนย์
ไปห้าวเอารางวัลที่หนึ่ง
กลับด้วยได้แม่เด้อ
เจ็ดแปด
ค่ะ
กลับน้ำเด้อแม่
กลับมันก็
อ้าว
กลับมันก็ <laughs> ยายนี่ว่าโอ้ยเฮาอยากบ่เฮาบ่เฮาเอายังมาดึงน้ำเฮาอีกอยู่ อันเฮาเฮามา มาดึงน้ำกันดีเดี๋ยวนี้
เขาดึงแต่สิบเก้าตีห้าวเอาแต่สิบเก้าตีว่างั้น
โว
ซา
้
เอา
ซาแม
ย
แม่จับนิ่งๆแล้วจ้าเดี๋ยวเพิ่นถีสู้มาดอกเออ
่ อืมซาซา
กะยัน
อันงวดนี้คันมากน้ำบ่กับเบิกทราบมากกับมากหาที่ที่หาน่ะนะเลข
กะ กะ
จ้าจ้า
ค่ะ
ลางเด้
ค่ะ
ถ่ายลอตเตอรี่
ก็จะไปหยิบน้ำอยู่
แม่สายซิ่งค่ะ
สองตัวลางอืม
ไปนี่ก็สิยิบ ยิบเลยไปนี่
ให้ให้ปู
โอ้บ่เคยซื้อลอตเตอรี่หลายจะได้กวดเอาเลขหนึ่งเก้าค่ะกระดักกระดอเว้ยเนาะปาด
เออ
งวดที่แล้วก็
ให้ผู้
พี่บ่าวนะส่งให้แม่บอกว่ากลับไปก็ไปกว้านเอาตัวนี้นะแม่เลยไป.
เก้าหนึ่งกับ